สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ คุณครูต้มนะครับหรือคุณครูกิติพัฒน์รัตนุสรณ์นะครับก็เป็นครูนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาแนะนำนะครับสายการเรียนหนึ่งนะครับก็คือสายการเรียนศิลป์คำนวณนะครับหรือคณิตภาษานั่นเองนะครับ ในการที่นะครับนักเรียนจะเลือกเรียนสายการเรียนนี้นะครับ นักเรียนก็จะต้องมี2วิชาหลักๆนะครับนะที่จำเป็นนะครับก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับและก็วิชาภาษาอังกฤษ นะครับโดยทั้ง2วิชานี้นะครับนักเรียนนะครับ ก็จะต้องมี นะครับ คะแนนนะครับ 50% นะ 50% นะครับ ของเกรด5ภาคเรียนนะครับที่จะเอามาใช้นะครับในการพิจารณาเข้าเรียน นะครับ และก็ที่สำคัญคือเกรดนะครับเฉลี่ยของวิชาคณิตศาสตร์นะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.75 นะครับและก็เกรดเฉลี่ยนะครับของวิชาภาษาอังกฤษนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิชาหลักๆนะครับที่นักเรียนจะต้องนะพิจารณานะครับว่าเกรดของเราเนี่ยถึงในส่วนนี้หรือไม่นะครับเราก็จะสามารถเลือกเรียนในสายการเรียนนี้ได้นะครับและในลำดับต่อไปนะครับคุณครูก็จะมีพี่ๆนะครับที่ได้จบจากสายการเรียนนี้นะครับนะก็จะมาแนะนำนะครับนะหรือก็จะมาให้ ข้อคิดนะครับว่าที่เขาเรียนจบจากสายการเรียนนี้ไปนะครับเขาได้ ประโยชน์นะครับจากทางโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับและก็เขาเอาความรู้นะครับที่ได้จากที่โรงเรียนไปนะครับไปใช้ในการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจูนนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการบัญชีบริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อทรายนะคะ เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 นะคะ สาขาการบัญชีค่ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ค่ะสำหรับตัวพี่เองนะคะ พี่เป็นคนไม่ชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็เลยมองว่าแผนการเรียนศิลป์คำนวณเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ เพราะว่าพี่ก็จะได้เรียนวิชาวิทย์เนี่ยแค่เทอมละหนึ่งตัว ซึ่งน้อยกว่าแผนการเรียนวิทย์คณิตมากๆเลย ซึ่งคณิตเนี่ยจะต้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเทอมละ3ตัวค่ะ
ค่ะ ส่วนสำหรับพี่นะคะ พี่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกเหตุผลสำคัญหนึ่งนะคะของพี่สองคนก็คือพี่สองคนเนี่ยอยากเข้าสาขาเกี่ยวกับบัญชีนะคะ ซึ่งแผนการเรียนนี้เนี่ยก็ได้เรียนคณิตกับอังกฤษเป็นหลัก ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ
สำหรับสายศิลป์คำนวณนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนเน้นหลักๆ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ โดยวิชาคณิตศาสตร์นะคะ น้องๆจะ สำหรับปีที่พี่เรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะน้องจะเรียนเป็น2ตัวค่ะ ก็คือคณิตพื้นฐานนะคะ แล้วก็คณิตเพิ่มเติมค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ น้องๆจะเรียนเป็น3ตัวค่ะ ก็คือเป็นอังกฤษพื้นฐาน อังกฤษเพิ่มเติม แล้วก็อังกฤษที่ใช้สำหรับการสื่อสารค่ะ โดยอังกฤษที่ใช้สำหรับการสื่อสารนะคะ น้องๆจะเรียนกับคุณครูชาวต่างชาติโดยตรงค่ะ
ค่ะแล้วก็รุ่นเราสองคนนะคะก็ยังมีเปิดเรียนวิชาเสรีให้เลือกด้วยค่ะซึ่งวิชาที่เปิดนะคะก็จะมีวิชาบัญชีวิชาพละแล้วก็วิชาเกี่ยวกับการงานค่ะซึ่งพี่สองคนนะคะได้เลือกเรียนบัญชีเป็นตัวเสรีซึ่งเราสามารถเอาความรู้บัญชีพื้นฐานเนี่ยไปใช้เรียนในมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับสายศิลป์คำนวณนะคะ คือน้องๆจะเรียนไม่ค่อยหนักเท่าวิทย์คณิตนะคะ ก็คือน้องๆสามารถที่จะมีเวลาว่างในช่วงตอนเย็นนะคะ เพื่อที่จะไปค้นหาตัวเองหรือว่าใช้ในการเรียนพิเศษเพิ่มเติมความรู้ของตัวเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้องๆอาจจะได้ใช้เวลาช่วงนั้นนะคะ ไม่คลายเครียดกับเพื่อนๆได้เช่นกันค่ะ
ค่ะอย่างตัวพี่เองนะคะก็ได้นำความรู้ที่ใช้เรียนมัธยมเนี่ยไปต่อยอดในมหาวิทยาลัยได้หลากหลายวิชาค่ะเช่นวิชาคณิตศาสตร์ที่สามารถเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสถิติไปใช้ในการทำวิจัยในการเรียนเศรษฐศาสตร์หรือในการเรียนบัญชีได้แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยพี่ก็สามารถเอาเรื่องแกรมมาที่อาจารย์สอนนะคะไปใช้ในมหาวิทยาลัยในการสอบได้เช่นกันเพราะว่าแกรมมาที่โรงเรียนเราเนี่ยค่อนข้างสอนมาอย่างแน่นค่ะหรือว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยที่สอนในการเขียนบรรณานุกรมเขียนอ้างอิงเราก็สามารถเอาไปเขียนอ้างอิงในวิชาวิจัยได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะสายศิลป์คำนวณค่ะสามารถที่จะเข้าที่คณะอื่นได้ค่ะที่ไม่ใช่การบัญชีแบบพวกพี่นะคะก็คือในสายบริหารได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นการตลาดการเงินหรือว่าการโรงแรมนะคะหรือจะเป็นทางด้านเศรษฐศาสตร์หรือว่าในด้านของภาษาพวกศิลปศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะและสุดท้ายนะคะน้องๆก็สามารถที่จะเข้าในพวกศิลปะก็ได้ค่ะที่ออกแบบดีไซน์หรือว่าเป็นดิจิตอลมีเดียเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่สองคนก็ขอฝากแผนการเรียนศิลป์คำนวณไว้เป็นตัวเลือกดีๆให้กับน้องๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ